สวัสดีครับ อยู่กับช่องแม็ค คันเร่งจมนะครับ วันนี้ เข้ากับสิภาพประเทศซ้ายนะครับ ทรายที่ตราพญานะครับ เราก็จะเลาะคลองน้ำมาเรื่อยๆนะครับ ทางก็ จะยากนิดนึง ถึงจะยากลำบากเราก็ต้องไปนะครับ มันก็ อย่างว่าแหละเนาะ ไม่มี ทางใดที่เอ่อสวยงามไปสมดนะครับ มันก็มีขี้เหร่บ้างทาง มีสวยบ้างมีงามบ้างนะครับ โอ้กระจก จกส่องตาไว้ กระจกนะครับ ข้อเสีย ข้อเสียของ กระจกนี่คือช่องตาผมนี่แหละครับ แต่ก็ว่าเป็นอย่างครับ ชอบสวยงามก็ทำไปครับนะ คนเรารักบ่คือกันรักสวยรักงามไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ากระจกมันสีไล่หน่อยหนึ่งนะครับกระจกรถผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห หลุม ขัดโพด เพราะว่า ฝนตกนะครับฝนตก มาตามทางนะครับฝนตก เลอะเทอะไปหมดเลยรถ โอ้แต่ล่างมา โอ้แต่ล่างเมื่อวานปั๊บมาเจอฝนอีกโอ้ตายแล้ว ไม่ไหวนะครับผม อันนี้ก็น้ำเขาส่งมาจากคลองชลประทานนะครับ น้ำก็เห็ดนา แถวๆนี้เขาจะทำนานะครับแถวตาพระยา บรรยากาศดีมากครับ สวยสวยสวย โอ้ เอ่อ หนักกว่าบ่อทรายนะครับ ทางเข้าแผ่น ตายแล้ว ต้องหยอดนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ มันหลุมใหญ่ครับหลุมหลุมลึกหลุมลึก หลุมลึก เบิ่งเขย่าขนาดได้เอา มูลี่สั้นไปมาใส่ไปมาเนี่ยโอ้ตาย เราต้อง เวลาขับก็ ต้องหยอดหลุมเอานะครับคือ พยายามหยอดเอา เราจะ แบบ ขับปืดปาดปืดปาดเห็นบ่ได้นะครับ <laughs> หักเบิดแหนบ ตัวลูกแห้งบดีนะครับ ยังค่อยๆไปนะครับ เสียเวลาบ่เป็นยัง ของเรายังอยู่ครบนะครับ ฝน ฝนก็จะมาแหละ ไม่รู้ว่าจะขึ้นเขาทันหรือเปล่าผมไม่ค่อยอยากขึ้นเขานะครับเวลา ฝนตกอย่างเงี้ยครับ ถ้าฝนตกใหม่ๆเงี้ยขึ้นเขาช่องตะโกก็ ไปถ้ามันได้ชะงักนะครับ โอ้ฟรีครับ เพราะดอกดอกยางเรามันก็ไม่ค่อยจับเหมือนกันไม่ค่อยจับถนนเท่าไหร่ เป็น ดอกยางไอ้ ลายตรงนะครับ ดูอ่ะ จะให้ผมไปทางไหนมีแต่หลุมใหญ่ๆขนาดนี้เอาลึกคักด้วยนี่ ไม่ธรรมดาด้วยนี่ อืมโอ้ อ่า ยับนะ ยับเลยยับเลย เขาก็ซีเรียลเขา เออ เผาโบกี้ลั่นนะครับ เราต้องค่อยๆย้อนไป ถึง คอนกรีตละโอ้ดูรถพี่จอม พี่จอมนะครับเรา อ่า อ่าดู ไปโหด อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะ เราก็เชิญไปทีตรงนี้นะครับ ฮะ ตรงนู้นนี่ อ๋อโอเคครับแกบอกให้ไปเทช่องนู้นนะครับ โอ้ตรงไอ้ที่เขาตักเลย มาดูนะครับเดี๋ยวเราจะถอยเอวอ่อนนะครับ หักขวาไปขวาหักซ้ายไปซ้ายนะครับ เวลาถอยนะครับ เนี่ยเราจะถอยแบบนี้เอา แล้วก็ตีหัว ซ้ายไปยืดหน้าให้มันตรงๆนะครับ แผ่นก็ไม่ยากนะ ถ้าลงแผ่นเนี่ยไม่ค่อยยากเลยอ่ะดูครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ หักขวาไปหักขวาหัวมันเร็วเราก็ หักซ้ายครับตามอ่ะดูนะครับ อ่ะ นี่ครับ อ่ะนี่ครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะดำได้อยู่นะครับแต่ การยืดหัวของเรานะครับก็คือมันยืดไม่พอครับแต่เราก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึง โอ้ ครับหักขวาไป ขวาไป ครับ ใกล้จะถึง นะครับ ครับ อ่ะเอาเลยครับ ปั๊บ อ่ะ ถ้าลูกมันพับพับแรงนะครับให้เราโยกนะครับ ถ้ารู้ว่าตามไม่ทันแล้วก็ เดินหน้าใหม่นะครับ
ใบอนุญาตขับรถยังไม่ถูกยืนยัน
ครับนี่ครับ โอเค นะครับแล้วก็ ถอย เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ครับ โอ้ แต่ถ้าที่เอียงแบบ ถ้าหักล้ออย่างเงี้ยนะครับ ถ้าที่เอียงเอียงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะกล้าดำนะครับ กลัวล้มเหมือนกัน ถ้าพื้นที่เรียบก็น่าดำก็ดำได้อยู่นะครับ อีฝาท้ายนะ อ่ะเดี๋ยวไป ใส่ลูก มาดำตัวลูกนะครับเอ้ยดำตัวแม่นะครับ ครับ ถอดแม่เสร็จเลยนะครับ ไม่ได้ให้เบิ้งตอนถอดลูกนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่มีคนถือให้ ครับเปื้อน เปื้อนพร้อมครับ อึ๊บ อ่า ตีฝาท้ายแล้วครับให้ทรายมันออกนะครับ แต่พวกหินพวกอย่างเงี้ยถ้าแลนหินเนี่ยไม่ต้องตีฝาท้ายมันมันไม่ค่อยติด ครับอ่ะเดี๋ยว เราก็จะลงลงมา อ่า ลำโพงนะครับ มาดูลำโพงอีกติดอย่างบ่อ่ะ เอาก็เอาลำโพงขึ้นแล้วปุ๊บ อ่ะครับเอาลำโพงขึ้นไว้แล้ว รถเพื่อนนะครับ ฝนตกล่างมือได้ฝนตกเนี่ยมันโอ้ตายอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนะ อ่ะ แล้วก็ นี่ครับ เราก็ถอยเอ่อใส่ลูก เสร็จแล้วนะครับ ลูก เวลาเราถอยต่อลูกนะครับก็ เนี่ยครับดูยาง ดูยางกับเอ่อ ถ้าแม่ลูกตรงกันก็ แม่กับลูกนี่จะตรงกันเลยนะครับ มันก็จะเข้าพอดีนะครับบางคนว่ามีกล้องหรือเปล่าไม่มีนะครับ ก็อ่ะเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยมันก็จะตรง อ่าประมาณนี้นะครับ แม่ลูกตรงกันนะครับ เออตรง กะเอานะ ก็แล้วก็มีมันก็เป็นการเคยชินเราด้วยนะ ว่า เออ สามเหลี่ยมอย่างเงี้ย ถ้า สามเหลี่ยม มันหักซ้ายหักขวาเงี้ยครับ ก็ต้องดูนะครับ คู่วงเดือนนะครับ ถ้าเราถอดไม่ตรงนะครับมันก็จะถอยยากนะพยายามถอดตรงๆนะครับ ถ้าหักซ้ายก็เกียร์ก็จะดูล้อนะครับ ถ้าอยู่ในลักษณะนี้เราก็ดูแค่นี้แหละครับดูแค่เสาตรงนี้ ครับ อ่ะเดี๋ยวผมต่อลูกก่อนนะครับเพราะ รีบ ครับต่อเสร็จแล้ว อยู่ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็ไว้ล้างมือล้างอะไรจับพวงมาลัยมันก็ จะเปื้อนนะ พยายาม จอดลูกไว้นะครับ ไม่ว่าจะ รถใหม่หรือรถเก่าอะไรเงี้ยก็ไม่มั่นใจนะครับ <laughs> หนุนล้อไว้ก่อนเลยถ้าถอดลูกไว้นานๆไม่นานก็ต้องหนุนนะครับเพราะว่า อุบัติเหตุเกิดได้ขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ ถ้าเราประมาทนะครับเราก็ หาอะไรหนุนไว้ครับ อ่ะ งั้นก็ รถแผ่นเขาก็จะใช้ฮีโน่แล้วก็อีซูเนาะ สองคัน สองยี่ห้อแต่ว่ายี่ห้ออื่นก็มีนะผมเคยเห็นฟูโซอยู่ จะพ้นหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ฟพ้นอยู่นะครับ เหลือนิดเดียวนั่นน่ะ ฮ่าฮ่า ทางมันแคบนะ ตรงเนี้ยมันไม่มีที่หลบแล้วก็ต้องจอดตรงนี้ก่อนนะครับ จอดเพื่อ ให้รถ โม้ปูนมานะครับ โม้ปูนมา นี่ครับจอดนี้ ก็ ตรงนี้ก็เขตอำเภอตาพระยานะครับ ติดต่อกับ โคกสูง อำเภอโคกสูงหรือเปล่า เขตจังหวัดสระแก้วนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ ทางมันจะเข้ามายากหน่อยครับ รถปูนครับ นั่นเขาเป็นถนนแดงนะ ถนน ลูกรังนะครับทางแดง มันจะเป็นคลองส่งน้ำครับมันก็เลย น้ำมันก็จะขังน้ำ พื้นล่างจะไม่ค่อย แห้งนะ มันเป็นคลองน้ำคลองส่งน้ำ ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมเลยนะครับ ช่องเราก็ ก็จะ มาถ่ายเกี่ยวกับพวกรถพวกอะไรเนี่ยประมาณนี้แหละแล้วก็จะพัฒนาช่องไปเรื่อยๆนะครับ คนไหนที่ท้อนะครับท้อ ก็สู้ต่อไปนะครับเราก็ดูคนที่เขาแย่กว่าเรานะครับ ครับ ทุกคนก็ ต่างคนต่างรู้นะครับว่าตัวเองผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย เราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ คนเรามีบวกแล้วก็จะมีลบนะครับ มีจนแล้วก็จะมีรวย มีดีและไม่ดีนะครับ ควบคู่กันนะครับในโลกนี้ วันๆเราก็ขับแต่รถนะ ทำงานนะ ไม่ค่อยได้ เอ่อ ยังไงนะไม่ได้ไม่ได้ไปไหนครับช่วงนี้ ขับงานมาเหนื่อยครับอยู่บ้าน บางทีก็ถ้าเหงาอะไรเงี้ยก็ไปเล่นกับเพื่อนบ้าง เพื่อนมาเล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่เพื่อนก็ทำงานเหมือนกันนะครับเพื่อน ส่วน ญาติพี่น้องหรือว่า อะไรเงี้ยเขาก็ทำงานเหมือนกันนะครับ พ่อพ่อก็ขับรถเหมือนกันนะครับพ่อผมขับรถ ว่างๆก่อนครับเดี๋ยวจะ ไปถ่ายรถพ่อนะครับ <laughs> แกก็ยังไง แกวิ่งล่องนะครับมันไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวว่างๆหน่อยแหละครับถ้า สบจังหวะกันมา สบจังหวะเห็นกันเงี้ย เราก็จะไปถ่ายให้ดู พ่อผมขับรถอะไรขับรถ ยังไงอะไรเงี้ยครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับแม็คคันเร่งจมนะครับ เป็นกำลังใจให้นะผมด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามอยู่นะครับ ใช้เหตุและผลนะครับเวลาคอมเมนต์อ่ะอ่ะนะครับ อะไรจริงไม่จริงนะอืมครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม